สวัสดีค่ะ วันนี้ Preaw Kan พยาบาลฮาเฮก็จะมาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ ว่าใช้เงินยังไงให้มีเงินเหลือไปจนถึงสิ้นเดือน แน่นอนค่ะว่าทฤษฎีการใช้เงินของทุกคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วแหละว่าแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์มีวิถีการใช้ชีวิตการใช้เงินที่แบบเป็นตัวของตัวเองกันไป แต่ว่าเปียวจะมาแชร์ทัศนคติอีกแบบหนึ่งของเปียวนั่นก็คือเงินเดือนออกแล้วอย่าเพิ่งใช้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเปียวก็เคยเป็นนะที่แบบเอ้ยเงินเดือนออกแล้วเดี๋ยวฉันจะไปกินนั่นกินนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วผลที่ตามมาก็คือเมื่อเราบำเรอตัวเองไปแล้วด้วยเงินเดือนที่ออก หลังจากวันนั้นถ้าเกิดเราบริหารไม่ดี กว่าจะถึงสิ้นเดือนอีกที เราจะใช้อะไรเราจะกินอะไรใช่ไหมคะ ขั้นแรกมันต้องอดทนก่อนค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้คือเปียวก็ไม่ใช่เป็นคนรวยเนาะ ก็ติดลบด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเปียวก็คือแบบพอมีพอกิน เปียวใช้หลักการบริหารก็คือว่า เปียวก็คือจะแบ่งเงินเป็นส่วน ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินที่แบบเอาไว้กินเอาไว้ใช้นะคะ หรือว่าแบบซื้อของใช้จำเป็นในเดือนนี้ ส่วนอันเนี้ยของเปียวก็คือจะแบบเอาไว้เป็นค่าน้ำมันเลย ช่วงนี้น้ำมันแพงมาก ต้นทุนชีวิตการเดินทางการไปทำงานหาเงินนี่แบบสูงมากเลยนะคะ ก็ในแต่ละวันก็จะแบ่งงบไว้ว่าแบบวันนึงเราจะใช้กินใช้อยู่เท่าไหร่นะคะ ก็ถ้ามันมีเหลือเราก็เก็บไว้ ในแต่ละวันถ้าเหลือก็เก็บไว้ แต่ถ้ามันไม่เหลือกินเพลินกินอร่อยหรือว่าของมันแพงขึ้นเนี่ยก็คือเก็บได้น้อยลงหรือว่าก็ถือซะว่าเป็นการใช้ความสุขในแต่ละวันไป แต่ว่าเงินที่เหลือในแต่ละวันส่วนนี้แหละค่ะ เปียวจะนำมาใช้บำเรอตัวเองทีหลังเมื่อเงินเดือนเปียวออก หมายความว่าวันนี้เงินเดือนเปียวออก เปียวจะมีสิทธิ์ใช้เงินก้อนที่เปียวแบ่งไว้ของเดือนที่แล้ว จากที่มันเหลือในแต่ละวันเนี่ยเอาไปฟุ้งเฟ้อ ก็คือแบบอยากกินอะไรอยากซื้ออะไร แต่คือมันไม่ได้เหลือเยอะมากขนาดฟุ่มเฟือยนะ คือเปียวก็แบบไม่ได้แบบมีอันจะกินขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นส่วนที่เปียวเรียกว่าฟุ่มเฟือย อย่างเช่นเปียวอาจจะซื้อเสื้อผ้า หรืออาจจะแบบไปกินของที่แบบแพงขึ้นอีกนิดนึง หรือว่าจะไปกินบุฟเฟ่เพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ โดยที่เงินเดือนที่ออกใหม่เปียวจะไม่ไปยุ่งเลย พอขึ้นวันที่หนึ่งของเดือนถัดไป เปียวค่อยใช้เงินก้อนนั้นดำเนินชีวิตดำรงชีวิตให้มันพอดีเดือน แล้วในแต่ละวันก็จะเหลือเท่าไหร่ก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เพื่อไปบำเรอตัวเอง ตอนเงินเดือนก้อนใหม่ของเดือนถัดไปออก เปียวจะใช้วงจรชีวิตแบบนี้ บางเดือนถ้าไม่ได้ซื้ออะไร เงินที่มันเหลือในแต่ละวันก็เก็บไว้เก็บไว้รวบรวมกันไป มันก็ได้เยอะหน่อย อาจจะถึงหลักพัน หรือบางทีแบบค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นอาจจะแค่หลักร้อย แต่เปียวก็ถือว่าเปียวมีเงินได้ซื้อลิปสติกใหม่เพิ่ม ซื้อรองเท้าคู่ใหม่แบบได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่อะไรเงี้ย คือบอกก่อนนะว่าแบบถ้าใช้แบบเนี้ยก็คือแบบเราไม่ได้แบบรวยอะไรมาก แต่ว่าเราก็มีความสุขในแบบของเราอะเนาะ ซึ่งเป็นวิธีการใช้เงินของเปียวที่ให้แบบเงินพอเดือน โดยที่แบบไม่ต้องไปยืมใคร หรือว่าถ้าจำเป็นจะยืมก็ยืมน้อยที่สุด เอาจริงอะอย่ายืมเงินกันเลยเนาะ เพราะว่าแบบมันทำให้แบบ สัมพันธภาพเสีย เปียวก็เคยแบบโดนยืมเงินแล้วก็เคยโดนโกงเหมือนกันนะ เออ ก็แบบเสียเพื่อนไปเลยอะไรอย่างงี้ เลิกคบกันไปเลยทีเดียว เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคน เศรษฐกิจแบบนี้ การเงินแบบนี้ การงานแบบนี้นะคะ ก็ต้องประหยัด ต้องมีจุดที่อดทนก่อน อาจจะไม่ได้ทุกอย่างที่อยากได้ทันที แต่ว่าใช้วิธีนี้อ่ะ คือที่วิธีที่เปียวเอามาแชร์ มันทำให้เราพอมีเงินเหลือโดยที่แบบไม่ต้องไปยุ่งกับเงินก้อนนั้น แล้วเงินเหลือก้อนนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มเป็นเงินเก็บก็ได้ หรือถ้าแบบใครอยากจะไปบำเรอตัวเองก็ใช้เงินก้อนนี้โดยที่แบบไม่ต้องไปเบียดเบียนหรือว่ายืมเงินใคร แล้วเงินเดือนของเราในเดือนนั้นก็จะพอใช้ไปจนถึงสิ้นเดือน เพื่อที่จะมีเงินเดือนใหม่มาด้วยจ้ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นดีเห็นงามด้วยก็ลองนำไปใช้ดูก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ายังไงใครที่มีวิธีบริหารการเงินที่ดีกว่าก็เอามาแชร์ให้เปียวฟังได้นะคะ เพราะว่าเปียวแบบเปลี่ยน mindset ที่ว่าเงินเดือนออกต้องใช้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ เป็นเงินเดือนออกเก็บไว้ก่อน ฉันมาบริหารเงินเดือนเก่าให้มันมีเหลือ แล้วค่อยเอาตรงเนี้ยไปใช้ มันก็ทำให้เปียวแบบว่ามีเงินใช้ แล้วก็แบบมีความสุขในการฟุ้งเฟ้อบ้าง เก็บบ้างนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ